คุณโอเล่หายไปไหนมาตั้งหลายวันครับ
ผมเข้าแล้วนะ
ได้พี่
ลอนเล่อยู่
Кидаю гранату!
พ่อมึงดิไอสัตว์โยน ระเบิดโอ้ยโดนระเบิดโอ้ย
Дерьмо, сука, падла, иди сюда, мерзавец!
ใครเข้ามา
Тебе, сука!
บอสตามพี่มา
ไอเด็กเหี้ยดิ
Давай, мочи!
ไอ้ระยำมาถึงก็โยนระเบิดให้กูสแคปธรรมดา
ขาดุขาดได้เลยนะ
ไม่มีใครมาแฟ
บอสบอสไอ้เหี้ยบอส
โอ้ข้ามัน
ไหนอะพี่เออเห็นแล้ว
เออตายแล้ว
เยี่ยมไปเลย
กูออกแล้ว
มีนะมีนะ
นั่นกูโดนแฟดเต็มๆเลยไอ้สัตว์
อยู่ให้อยู่
ตายตัว
ตาย ซ้ายมานะ
เออแฟดยังไม่หาย เต็มๆเลย เริ่มจางละ ใครเพิ่มตัว ตายไปแล้ว
อ๋อ ไปตัว
ตัว บอสเอาแม็กไปไว้ไหนวะเนี่ย
แม็กลนเปล่า
แม็กบอสไปไหนวะ
โดนกู
ตัวเล่นโลก
ค่อยย่อ
Кепка ебаная!
จะใส่เกาะดีว่า
เอาเอง มีใครล่ะ
ย่า
ขวา
คนใช่ไหมพี่
คน
ตายไหม
ตายแล้ว
ปืนที่ไม่ตก
Пацаны, да он там совсем ёбу дал! Валить надо его!
ขอนี่
Гнида!
มันอาจมาแง้มเราได้
โอ้โห
Шалава!
ติดนี่เลยเหรอ
แม็กเพียบเลยทีนี้
На, блядь, жри, сука!
เอาชนกัน พี่โอโคตรน่ากลัวเลย
เดี๋ยวกระสุนหมด
เร็ว
ใคร
บอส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 
แล้วใครยิงอะไรเมื่อกี้
แล้วใครยิงอะไรเนี่ย
เฮ้ยแล้วใคร
บนหัวบนหัว ตาย
โอ้โห
โอ้โห ร่วงลงมาเลย
ไอ้
ไอสัตว์และยำ
เล
เออ เฮ้ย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 
จิ๊บกับตัวพี่ยิงหัว
ตุ้มโดด
อยู่ไหน
ตายไปแล้ว
นู้นเหรอ
เออ
วิ่งไปดูก่อนนะ มีใครอยู่โซนอาหารปะ
ยังไปไม่ถึง
ยังเหรอ ได้ยินเสียงวิ่ง
เขาวิ่งในโซนอาหารว้าวว้าว โซนอาหารก็คนแน่นอนนะจิ๊บเอ้ย
นี่ไงใครวะ วิ่งกับมันอะ
นี่ไงเฮียอยู่ซ้ายมือว่าแล
เอ้าแล้วกูก็ไม่ยิง
้ว
ตายหนึ่ง
โอ้ยใครอีกวะ มันนะดิ
ตายตายตาย
มันตายปะ
ตายแล้ว
ตายจิ๊บยิงตายหนึ่งตัว
เออยิงตายตัวที่เปิดไฟนะ
เฮียนี่ยิงเข้าหน้ากูเลย
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ทีเดียวตาย
เอาจิ๊บเปิดไฟดีกว่า
กูนั่งพันยาอยู่
เดี๋ยวนะบอสบอสนี่บอสนี่บอสเจ็บเจ็บ ปั๊มยาแป๊บ
โอเค
พี่เปิดไฟ
ใครเดิน
งง
เปิดไฟอยู่นะ
พี่อยู่ตรงกล่องกล่องกินคนอะ
หาร อืม
อ๋อเออจิ๊บว่ามันมีเสียงวิ่งสองเท้าที่อาหารน่ะ
กล่องกินนี่อุ๋ย ใช่
เลยงงๆว่าใครอยู่ไหนบ้าง
เมื่อกี้ตัวที่ยิงที่จิ๊บยิงไปพี่เพิ่งไม่ยิงมัน พี่ฉายไปใช่ไหม
กำลังงงอยู่ว่าใครวะ
กำลังยงเออ
เสียงอะไร
ใครวะ
เพชร
52เลเวล
อุ้ย อยู่ด้านซ้ายมือ ขึ้นบันไดเลื่อนมาอยู่ซ้ายมือ
ขึ้นทางไหนดี
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นตายเลย
ขึ้นตรงนี้ตายแน่
ขึ้นตาย
ขึ้นตาย
มีเน็ตนะ
เดี๋ยวจิ๊บล็อกข้างล่างไว้
แต่แม็กตายปะ
ตาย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 แล้วขึ้นกลางห้างได้เลยขึ้นกลางห้างด้านหน้ามาอยู่ซ้ายมือหมดเลย
คุณอุ๋ยว่าขึ้นมา
โดดโดดโดด
ใครไม่ใส่กระเป๋ามันเหรอ ตาย
เจ็บตายตายตาย
สวยสวยกูโอเค
โอเคพี่บอลเจ็บ โอ้โหเกือบตาย
ตายตายแล้ว
สวย
ใครยิงไม่รู้นะ
ผมน่าจะไม่โดนนะผมยิงไปแต่ไม่น่าโดน
อ่ะกูยิงตายเฉย
ไอ้ละเนี้ย
<laughs> กี่วันแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งอีอ่ะ
ใครวิ่งอ้อมไกลเนี่ย ใครไม่ได้เข้ามา
พี่อยู่หน้าบิตคอย
อ๋อ ฮะ
พี่อยู่หน้าบิตคอยตรงกอง
รถอยู่อาหาร
ไม่ใช่ละมีคนอยู่ในหัวชาน
ตรงไหนวะ
วิ่งอยู่ปะ
ไอเดียไม่ใช่ใช่อยู่ออฟฟิศเนี่ย
ออฟฟิศพี่ออฟฟิศ
โอเคโอเค
ใช่ เปิด
ใครอยู่ข้างไหนวะ
ตาย ไม่รู้มีกี่ตัวนะ
เฮ้ยมีเสียงกลับตัวอยู่พี่ ไม่ได้เน็ตมา
กลับตัวก็ไม่ได้เยี่ยม เปิดนะ ตาย
เฮ้ย
พี่โอ๊ย
เอ้าไม่ทันแล้วพี่โอโอ้โห
โอ้โห
เหี้ย
เนี่ยอยู่ตรงที่ผมยิงเนี่ยออกไปเลี้ยวขวาเจอเลย
ใครอ่ะคุณจิ๊บ
ดักอยู่ติดกับ TTS
เจ๊เบงเจ๊เบง
ดักอยู่ติดกับ TTS ออกไปเลี้ยวขวาเจอเลย
ไม่ลง
ตายไหมวะน่ะ
กูลงจากบันไดเลื่อน
ตายแล้ว หน้าแล้วล็อกหน้าแล้ว
ผมอยู่ข้างล่างพี่
พี่ยังไม่ตาย แค่นี้ไม่ตาย
ใครวะ กูไม่กล้ายิงอ่ะใครวะเฮียแหละ
ยิงเลยยิงเลยยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยเพื่อนหลบหมดแล้ว
ตายแล้ว ใครวะ
เดี๋ยวพี่
แปะ ไอ้สัตว์เห็นมันแขนสั้นเลยเฮียเออ
ผมก็ไม่กล้ายิง
พี่อารมณ์เสีย
พี่โอพี่โอมาบังอะ เกือบยิงพี่โออย่างเงี้ย
เสียชีวิตจิมมี่วอง
เวน
มีคนวิ่งบันไดหลังห้าง
เพชร โอเคมันน่าจะขึ้น
มาแล้ว โอสแคป
อุ้ย มันอยู่เทคโค
มันอยู่เทคโฮใช่ไหม
ตรงบันไดเลื่อนใช่
โอ้โห มัวหมดเลยครับเนี่ย
อ๋อใครยิงกูวะ
เอ้า พี่เบงพี่โดนพี่ตายเปล่า
พี่อยู่ข้างบนไม่ตายพี่เห็นมันแล้วมันยิงปืนแดงเลยอยู่ใต้บันไดเลื่อน
อ๋อ
กำลังจะได้ยิง
ตายพี่มันตายมันตายมันตาย
เออโอเค
โอเคสวยผมเคลียร์อยู่หลังเทค
โอ้ยเจ็บ
โฮจิ๊บ
โอ้ขอโทษหนูขอโทษ เฮ้ยระเบิด
มีใครช่วยใส่
แหละ
ใครเพิ่มใส่
จิ๊บไม่ตายนะจิ๊บไม่ตายจิ๊บไม่ตาย
มีหน้าห้างนะมีเอ้ยมีลงโอลินะมีนะ
ตรงนี้กูตายแน่
กูอยู่ตรงบันไดเลื่อนนะด้านบนนะ
ตาย
จิ๊บไม่ตายยังไม่ตาย
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
เออ มันอยู่ฝั่งหน้าห้างอะ
ใช่
เปิดไฟใช่ไหม
ใช่ใช่อ๋อจิ๊บตาย มันอยู่ในเฟอร์นิเจอร์พี่
เห็นละ
ซ้ายมือพี่
อยู่ตรงกลาง ไอ้ตรงป้ายตรงกลางนะ ใครยิง
สแคปเต็มตรงกลาง
อุ้ย อุ้ยใครตาย
เอ้าอะไรใคร
โอ๊ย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  ข้างหลังใครวะ
ตรงไหน
น่าจะโอลิแหละ
ข้างหลัง
บอกน้องโดนจากท้ายทอย
มันตายแล้ว กูเกือบตายไอ้เฮียดีนะกูเปลี่ยนเกาะมากูได้เกาะห้ามาพอดี
ถ้าคุณแม่ของใคร
มันตายแล้ว
มันอยู่ในร้านตรงข้ามเทคโค
ใช่มันอยู่ร้านใต้บันได
ติดกับท็อปแดง ใช่ร้านท็อป
เด็กเหี้ยชิบหาย
ไอ้พี่เอง
ไอ้เหี้ยแล้วไป
ไอ้สัตว์ดีนะกู หันมาเห็นมันพอดี
เหี้ยเสาตายตรงไหนวะ
ไอ้สัตว์ตายข้างหน้ากูเลยเดี๋ยวกูตกคลิปไปกูคิดว่าไอ้แม็กตายกูตลกเลยสัตว์
เฮ้ยมีคนขึ้นมา ตายตายตรงศพไปเสาเลยมีคนขึ้นมา
โอเคโอเคโอเค
มันรวยลินแล้วมันรวยลินแล้วเข้าได้เลยชาร์จได้เลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคสวย
โอเค ยอด เหี้ยที่ยิงเข้าหน้ากูไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เหี้ยนี่อาศัยช่วงชุลมุนไอ้สัตว์
พี่เบง
ทำไมเป็น
ไอ้แม็กอีกแล้ว
ตายเลย
เฮ้ยต้องเป็นหนึ่ง
เข้าหน้าเลยเหี้ยเฟสเจ็ตตัด
วิเคียนี่ไป60ไอ้แม็กไอ้เฮียตัวที่ยิงมึงอะ
นี่เคลียร์
โอ้โดนทีเหนื่อยเลยโอ้ย
ใครยิงบอสอ่ะ
โดนยิงใช่โดนยิง
จากไหนไม่รู้
โอ้ เจ็บ
อุ้ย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 
ยิงตรงไหนวะ
จากถนนริมกำแพง
แคปแคป
อ๋อแล้วเหรอ
ตัวแคปยิงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยแต่กระสุนมันแรงมากเลยพี่
ใช่
ใช่ใช่เนี่ยต้องตายคนสองคนคนสองคน หัวลบ
ไหน
ตรงไหนเสา
หัวลบ เออเนินอยู่แถวกำแพงพี่เนินกำแพงเนินติด
ตรงออกรถเหรอ
ประมาณนั้นประมาณนั้นน้องยิงมันโดนไปหนึ่งนัด เก็บดู
กูมุดออกแล้วแป๊บนึง
ลูกบีพี บีพีเออบีพีเก็บ
เดินแถวกำแพง
พี่มองไปทางตรงถนนอะไอ้ถนนซ้ายมือ
ทางออกเหรอ
โอ้โหตายผมตาย
ยิงมันโดนไปนัดหนึ่งเลยเฮียแม่งสวนมา ลูกแม่งเจาะเกาะแรงเกิน
อยู่บนเนินใช่ไหม
เนินเตี้ยๆเนินเตี้ยๆมันมี
ไม่ใช่แล้วมันฉีกซ้ายไปแล้วพี่
ตรงรถถังเหรอ
ใช่มันมีสองตัวพี่น้องนับได้สองหัว
อืม ให้คนอ้อมไปลงทะเลคนหนึ่งอะ แล้วก็อ้อมขึ้นไปตรงรถอะ ถ้ามีสโคป
ได้ พี่ออกมาได้ พี่มาฝั่งแม่น้ำละทะเลละ
โอเคพี่เป็นไงบอสโฮลงเต็นท์ไว้นะ
อยู่ข้างในเสียเปรียบข้างนอกมันมืดหมดเลยอะ เรามองแทบไม่เห็น
ใช่ พี่อยู่ทางออกรถแล้วพี่ออกเลยนะ
อ้าวพี่โอใจร้าย
แล้วทำไมเหตุไฉนติดกู
จิ๊บอยู่ตรงไหนเอ่ย
อ่าที่เดิมที่นั่งเมื่อวานอ่ะ
โอเค ได้
มันตายมันตาย สองตัวตายละสองตัว
โอ้
สามตัว
โอ้ เอา
สามตัว
เอาเรื่องเหรอพี่เหลือกี่ตัวนะ
โหโคตรโหดเลยอะ
เหลืออีกตัว มันอยู่บนเนิน
เยอะ
ต้องเพื่อนต้องออกไปช่วยแล้วตอนเนี้ย
ใช่
บอกไงวะ
พี่ปาระเบิดดิ
เดี๋ยวพี่กำลังวิ่งเข้าไปปาอยู่
ปาระเบิดไปตรงที่มันอยู่มันจะได้ชาร์จถูก
ตรงระเบิด
เรื่อง ออกไปลุย
อ๋อโอเค
อ๋อ บอสออกไปละ
ไป
บอสออกจากเต็นท์เด้อ
อ่า
ทางเต็นท์
อ่ะจิ๊บกำลังออกจากเต็นท์ จิ๊บออกฝั่งน้ำนะ
พี่อยู่ติดตรงเต็นท์ละตรง
โอเค บอสออกฝั่ง
พี่อยู่ตุ พี่อยู่ตรงเต็นท์รถอะเต็นท์ควันเขียวอะทางออกอะ
อ๋อโอเค
โอเคพี่
พี่ไม่ได้วิ่งเข้าไปกลัวยิงกันเอง พี่ยิงมันอยู่พี่ไม่รู้ว่ามันตายไหมตัวที่สามอะนะ เมาส์มันเร็วไปหน่อยเมื่อกี้ บอสอยู่ติดนั่นยังรั้วยัง
บอสออกมาตรงแถวป้ายรถเมล์อะพี่ติดถนนนะอ้อมมา
ยังไม่ติดรั้วเนาะเมื่อกี้พี่เห็นที่ติดรั้วตัวหนึ่ง
ยัง
ติดกำแพงอะ
ติดรั้วเลยใช่ป่ะพี่
ใช่
ติดกำแพงนะโอเค
อ๋อจิ๊บวิ่งมาตรงทางออกรถถังน่ะ
อ่า
เอ้ยรถถังดิ
ยังไม่ต้องข้ามมาจิบ หาก้อนหินหาอะไรอยู่แถวนั้น
ใช่พี่ อยู่หลังหิน
เพราะว่ามันยังเหลืออยู่ตัว มันเห็นจิ๊บไหมที่วิ่งมาน่ะ
มันไม่ยิงจิ๊บนะ จิ๊บวิ่งเลาะริมน้ำมา
บอสอยู่ทางออกแฟคทอรี่
โอเค
กำลังชิดกำแพง ชิดกำแพง factory ทางออก factory
อ๋อจะไล่มาใช่ไหม
ใช่ไล่มาเลย
จิ๊บเห็นศพเพื่อนมันละ
เออนอนกองอยู่นะสามตัวสองตัว อีกตัวแม่งยิงไม่โดนหัวมีวิ่งตัวหนึ่ง ปอกขอนแขนเขียวใครวะ
ตรงไหน
จิ๊บไม่ได้วิ่งนะ
จิ๊บป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่บอสอะอยู่ไหน
อ๋อเห็นแล้ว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 
ตายยังวะกูยิงไปละสองสามที ไม่กล้าเล็งหัวตอนแรก
ไม่ตายพี่ไม่ตายมันวิ่งวิ่งถอยไปนู่นเลย
กลัวไป
ตรงไหน
ถอยไปหาบอสได้เลย
บอกไม่ถูกอ่ะ
มันถอยไปหาบอสมันไม่ได้ข้ามถนนใช่ไหม
ไม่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 พี่มันวิ่งไปทางเต็นท์ยา
อ้าวคุณยาเหรอ
ใช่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  จิ๊บกำลังวิ่งกลับไปเต็นท์ยา
ใครอยู่ป้ายรถเมล์
ไม่มี
ไม่มีไม่ใช่จิ๊บ
ยิงเลย
ตายหนึ่ง
สวยตัวไม่ใส่หมวกปะ
ใช่
เออตัวนั้นละ แล้วเต้นยาใครวะ
จิ๊บวิ่งกลับมาเต็นท์ยานะพี่
ได้
โอเคกำลังวิ่งไปเต็นท์ยา
โหลดลูกแป๊บ
พี่เห็นแถวแถวนี้ จิ๊บอยู่ในเต็นท์ละ
อืม
โอ้ SVD เลยอ่ะไอเนี่ย
หมดหรือเปล่า
ฟาร์มอยู่ในโอลีแหละรอแป๊บนึง
อุ้ยโดนยิงโอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้ยตรงไหนวะ
พี่โดนยิงได้ไงวะ
ไม่รู้จากข้างบน เก็บเสียง
สแกปเหรอพี่
ใครวิ่งอ่ะ
ไม่ใช่แต่แค่คนโดนเก็บเสียงยิง อาจจะโดนจากฝั่ง ไอเดียเนี่ยมันยิง
ลองไอเดีย
อยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ข้างบน
เพชรขึ้นไหมดันขึ้นเลยไหม
แป๊บนึงดิรอโอลิก่อนดิ
ลองตายมันล็อกอยู่
งั้นพี่โอลง
เมื่อกี้ใครปรับโหมด
มาเล่นข้างล่างไหม
ไม่รู้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
มีคนเน็ต
ไหน
มันเลยใส่พี่ข้างบนนั่นแหละ
อยู่หลังห้องปืนจิ๊บอยู่หลังห้องปืน ขึ้น
ตายตัว
ขึ้นบันไดกลางขึ้นบันไดกลางหน้าเลย อ้อม
บันไดหน้าเหมือนมี ใช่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 บันไดหน้า หน้า
อ๋อพี่ตาย
อ่ะผมขึ้นไปช่วยพี่
โอ้ย
มีใครอยู่ใกล้ๆกำแพงฟ้าไหมตอนนี้
ไม่มีพี่
จิ๊บอยู่ตรงแท้งน้ำมันอ่ะ
จุด
ผมกำลังย่องเข้าไป
อืม
อ๋อเดี๋ยว
เสียงใครยิงเมื่อกี้เพชรปะ
ไม่ใช่
ใช่อ๋อนี่พี่โอ
แพงฟ้าทิพย์
ดูทางออกเนี่ย
ตาย มีอีกตัว
ผมกำลังวิ่งไป
พี่ตาย
มีคนกำลังวิ่งเข้า
ใครวิ่ง
จากไหนพี่
หัวใจ
ทางห้องอาหาร
เข้าไปแล้วเหรอ
เข้ามาแล้ว
น่าจะ
เข้ามาแล้ว
นี่ใครยิง
พี่ยิงมันเลยมืด
นี่บันไดเบิร์ดเหรอพี่
มันตายมันตาย ปืนเมื่อกี้ใครยิงวะ
เออ
จิ๊บยิงพี่จิ๊บยิงมาจากห้องปืน
ปืนลูดแล้วเนาะ
ใช่
เออ
ออกมาแล้ว
เลี้ยวขวา
แต่
ใครอยู่บันไดมืดอะ
พี่
โอเค เราไปทางลงรถ
มันเข้าไปยัง คาราดอะ
ยังพี่
ยังพี่
ตาย
เออ
เหมือนไม่ใช่ตัวนี้นะเหมือนจะมันจะใส่หมวกคาร์บอยตอนแรกอะ หรือตัวนี้วะ
ไม่แน่ใจเลย
ตัว เห็นลงมาตัวเดียวนะพี่
น้องกูไปไหน
ไปตกขั้นบันได
พลีเองจิบบี้
โอ้เตรียมแทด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 แล้วนะข้างบน
เอ้าไอจิ๊บยิงมันนี่วายตัวเนี้ยข้างล่างเนี่ยไม่เอาละ
แหว
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อ้าวหลุด
เทลคอปไลท์แค่เกียร์ใหม่
ยิงหนูออกมาได้แล้วมาให้ยิงเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่เอามันออก ไปนั่นไปแล้วนะ
เอาแก๊สไปแล้วเหรอ
อืม มันยังอยู่อยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้า น้องนอนเหรอ
มาแล้วเรียกกำแพงมาแล้ว
เห็นละ
ทางไหนซ้ายเหรอ
ทางซ้ายมันทางซ้าย
ซ้ายซ้าย
ตาย
<laughs> นั่งสาร
ดูของ ไปดูของเร็วไปดูของใครยิงไปดูของ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ตายวะเนี่ย
เกือบตาย
<laughs> หิวว่าเราอ่ะ
สัตว์เอ้ย มันจีลิตแล้วอ่ะมันโดดเลย
<laughs>
โอ้เลยป้ายซะแล้ว
โอ้ยเหี้ยเกือบตายเลยเหี้ยแดง เลือดเหลือ18สัตว์
โอ้ มันเริ่มโดดี
เฮ้ยมีแทง เหลือ12เอง
Вон отсюда!
อุ้ย กูตายนัดเดียวเลยไอ้สัตว์เอากู
ตาย
ข้างบน
อีกแล้ว
แต่ข้างบน